โอ้โห โอ้ย เจ้า
ช่างสวยหวานจริงนะเรา สมกับที่เขาเสกมา ช่างดูสวยงามหนักหนา ยิ่งดูยิ่งงามละถนัดตา ดูแล้วก็ยิ่งสวยแถมชื่อดีมีนามว่ามานะโร นา โมรานีพูดผิดไปนิดเดียว ขอแก้ตัวใหม่อันตัวเรานี้มีนามว่าโมรานีเป็นรากไม้อบูดิบุตร ที่ท่านได้เสกมาจาก ป่าต้นที่สองนะจากซ้ายนะจะเป็นต้นที่สวยที่สุดนั่นก็คือข้าเอง
นี่นางออกมาจากไอ้ในเอกแปงเนี่ยเหรอ
ใช่ก็พระมุนีเนี่ยนะท่านได้ร่ายคาถานะเสกข้าให้ลงไปอยู่ในนี้แล้วเวลาถ้าเกิดว่าใครเปิดพระอบนี้มานะข้าก็จะมาปฏิบัติรับใช้